เรามารีวิวคู่นี้กันครับ HOKA Mach X สอง ครับ จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาตามกันในคลิปนี้ได้เลยครับเพื่อนๆครับ โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆครับ มาแล้วครับ มา มารีวิวคู่นี้กัน HOKA Mach X สอง นะครับ รุ่นนี้มีการปรับอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวมาลุยกันเลยนะฮะว่าเป็นอย่างไร มาเริ่มต้นที่จุดเด่นของรองเท้าคู่นี้กันหน่อยนะครับสำหรับ HOKA Mach X สอง เป็นรองเท้า Lightweight Daily Trainer นะครับที่เอาไว้ซ้อมเพื่อในวันแข่งขันนะครับ จุดเด่นก็คือชุดโฟม ชุดโฟมใน HOKA Mach X สอง เนี่ยจริงๆก็คือจะเหมือนกับในรุ่นแรกนะครับ HOKA Mach เอ็กซ์ หนึ่ง ก็จะมีโฟม สอง ชั้น สอง ชนิดนะครับ ชั้นบนเป็น พี อี วี เอ ที่เป็นโฟมสีขาวๆตรงนี้นะครับเพื่อนๆครับ ส่วนชั้นที่สองเนี่ยจะเป็น อี วี เอ ที่เป็นโฟมสีเหลืองนะและคั่นตรงกลางด้วยแผ่น P-Back Plate นะครับนี่สีเขียวอ่อนตรงนี้ P-Back Plate นะครับ ครั้งนี้เนี่ยเป็นวิ่งวิ่งคือการเติมปีกเข้าไป นะให้มันมีความกว้างขึ้นนะครับ แล้วก็ครอบมาถึงบริเวณด้านข้างของรองเท้าแล้วโชว์มาให้เห็นเลยว่าฉันมี P-Back Plate อยู่ตรงนี้นะนี่อยู่ตรงนี้นะนี่เห็นไหมสีเขียวๆอ่อนตรงนี้นะครับ นี่คือ P-Back Plate ที่อยู่ใน HOKA Mach X สอง ครับเพื่อนๆ ต่อมานะครับ Upper Upper เป็น เอ่อเขาบอกว่าเป็น Sleek Lace Inspire นะ ดู Upper แล้วเนี่ย บางนะครับบางและโปร่งมากเลยเห็น insole ด้านในเลย insole ด้านในเป็นสีส้มเห็นไหมเพื่อนๆครับเพื่อนๆจะเห็นชัดเลยนะดูมือผมก็ได้เห็นไหม เออ นะเป็น upper ที่โปร่งและบางมากนะครับต่อมานะครับ outsole ก็ อยู่ในจุดที่สำคัญด้านหน้าแล้วก็เสาะตรงกลางไว้หน่อยนะครับลดน้ำหนักของรองเท้าคู่นี้นะครับแล้วก็มี ด้านส้นเท้าแบบนี้นะครับ ทีนี้มาดูรายละเอียด เพิ่มเติมเล็กน้อยนะฮะเชือกรองเท้าเออเชือกรองเท้านี่เป็นเหมือนมันเป็นเชือกรองเท้าที่ผมจับแล้วเหมือนเป็นผ้ามันไม่ใช่พลาสติกมันไม่ใช่ไนลอนแต่เป็น ผ้าถักบวมๆขึ้นมาครับอืมดูมีมี layer หน่อยนะแล้วก็ลิ้นรองเท้าเป็นแบบบางนะลิ้นรองเท้าแบบบางนะครับบางเฉียบเลยนะไม่มีโฟมบุนุ่มในลิ้นรองเท้าเลยนะครับ ส้นเท้า ส้นเท้าตรงนี้ก็ โอเคเขาก็ตัดออกไปไม่มีนะเป็นแบบบางเลยนะครับ ตรงนี้บริเวณ heel counter ตรงนี้ก็ไม่ได้แข็งมากนะฮะ แล้วก็มีโฟมบุด้านในให้กระชับได้ กระชับส้นเท้าของเราเวลาวิ่ง โอเค อ่ะ จุดเด่นแล้วก็รายละเอียดของ HOKA Mach X สอง ประมาณนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาเทียบกับรุ่นที่หนึ่งบ้างว่าเป็นยังไงนะครับรุ่นที่หนึ่งก็คือสีดำคู่นี้ที่อยู่ข้างๆผมนี่คู่นี้ อ่านะชุดโฟมก็ยังใช้ชุดโฟมเดิมนะครับ ชุดโฟมเดิมแต่ feeling เดี๋ยวเราไปเทียบกันว่าเป็นยังไงบ้าง ชุดโฟมเดิมก็คือมีชุดโฟม สอง ชั้น ชั้นล่างเป็น อี วี เอ ชั้นบนเป็น พี อี บี เอ แล้วมีแผ่น plate เหมือนกันนะแผ่น plate ก็ Pebax plate เหมือนกันอ่ะเปิดให้ดู เห็นไหม ถ้าในรุ่นที่หนึ่งนะครับ ขวามือผมก็จะเป็นสีเหลืองๆนะ รุ่นที่ สอง เป็นสีเขียวนะครับนี่นี่ด้านตรงกลางด้านในเลยจะมี Pebax plate อยู่นะครับโอเคอ่าในในหงายเท้ามาแล้วก็ดู outsole outsole ก็มีความแตกต่างกันเรื่องของ layer การวางนะครับ การวาง outsole เนี่ยก็มีความต่างแหละ รุ่นที่ สอง ก็จะเฉือนตรงกลางออกหน่อยออกไปหน่อยหนึ่งนะครับ รุ่นแรกยังพอมีอยู่ ตรงกลางตรงนี้กลางเท้าอุ้งเท้าตรงนี้บริเวณนี้ก็หายไปเลยนะครับ ส้นเท้าก็ยังมีอยู่ใน สองตำแหน่งเหมือนเดิม ครับ layout ของ outsole ก็เปลี่ยนไปนะครับ หน้าผ้าก็เปลี่ยนเช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆครับดูหน้าผ้า ความหนาของรุ่นที่หนึ่งเนี่ยจะดูแล้วเยอะกว่าการจับสัมผัสจะชัดเจนวัสดุคนละตัวแน่นอนครับ เพราะว่าตอนที่จับสัมผัสนี่รู้เลยครับ หน้าผ้าในรุ่นที่สองนี้น่าจะบางขึ้น กว่าเดิมนะครับ แล้วก็อันนี้เชือกรองเท้าก็เปลี่ยนนะเชือกรองเท้าไม่เหมือนกันนะนะ อันนี้มันจะดูเป็นมันมีการผสมของวัสดุที่เป็นพลาสติกเยอะกว่าในรุ่นที่สองนะครับ รุ่นแรกเนี่ย เชือกรองเท้าไม่เหมือนกัน แต่ผมจับ feeling ของเชือกในรุ่นสองแล้วผมว่าเออมัน feel มันก็แปลกๆดีนะ มันปกติไม่เคยเจอเชือกรองเท้าหนาๆแบบเนี้ย ไม่ค่อยได้เจอนะครับ เอาจริงๆ ไม่ค่อยได้เจอ เชือกรองเท้าหนาๆแบบนี้ไม่เคยเจอ น้อยอะที่ที่แบรนด์รองเท้าจะทำเชือกรองเท้าแบบนี้นะครับ ส่วนมากเขาจะทำบางๆเงี้ยให้มันเบาๆนะแต่ดูนี้มันดูหนาดูมี volume นะครับ โอเค บริเวณส้นเท้า ส้นเท้าก็ชัดเจนนะครับ นี่ ส้นเท้าของรุ่นที่ หนึ่งเนี่ย heel counter แข็ง แข็งเลยนะ แล้วก็บริเวณตรงนี้ก็จะบุนุ่มรอบข้อเท้าแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งต่างกันกับในรุ่นที่สองเนี่ย รุ่นที่สองเขาตรงนี้ heel counter น้อยละ กดลงไปได้ ไม่ได้แข็งมากนะครับ แล้วก็ บริเวณรอบข้อเท้าก็ไม่ได้บุนุ่มแบบชัดแบบเหมือนรุ่นแรกอะหนานุ่มอะไม่ไม่นะครับ ลิ้นรองเท้า ลิ้นรองเท้าโอเค อ่าลิ้นรองเท้าก็ ลิ้นรองเท้าเนี่ยเป็นแบบบางเหมือนกันแต่ในรุ่นแรกเนี่ยนะครับ ตรงบริเวณหลังเท้าตรงนี้จะมีโฟมบุนุ่มเล็กน้อยแต่รุ่นสองไม่มี อันนี้ก็เป็นจุดที่แตกต่างขึ้นมาจากเดิมในรุ่นที่หนึ่ง และก็ที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนอีกจุดหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเรื่องของความสูงของชั้นโฟม จากเดิม Mach เอ็กซ์ หนึ่ง Mach เอ็กซ์ หนึ่ง คู่นี้นะครับ ส้นเท้าสูง สามสิบเก้า นะครับ ใน Mach เอ็กซ์ สอง เนี่ย ส้นเท้าสูงอยู่ที่ สี่สิบสี่ เพิ่มขึ้นมา ห้า มิลเลยนะ จาก สามสิบเก้า ไป สี่สิบสี่ นะครับ กลายเป็น Super Trainer ไปแล้วอ่ะ จากจาก Daily Trainer เป็น Super Trainer สามสิบเก้า ไป สี่สิบสี่ นะครับ หน้าเท้าเนี่ย จาก สามสิบสี่ ไป สามสิบเก้า ครับ ก็ drop อยู่ที่ ห้า เหมือนเดิมนะครับ ราคาก็ปรับขึ้นจากเดิม หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท กลายเป็น เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ในรุ่นที่ สอง ครับ โอเค นี่คือจุดต่างนะครับ จาก Daily Trainer กลายเป็น Super Trainer ไปแล้วใน Mach X สอง นะครับ ซึ่ง Mach X สอง ก็จะได้แรงบันดาลใจ คือเขาบอกเลยว่าคู่นี้เนี่ยมันได้แรงบันดาลใจมาจากนี่รุ่นนี้ Zero เอ็กซ์ วัน อ่า Zero เอ็กซ์ วัน นะครับ ท่านเพื่อนดูนะ โอ้โห นี่ดูดีไซน์ของรองเท้า นี่นะครับ หน้าผ้าก็ใช้แทบจะใช้วัสดุเดียวกันเลย เหมือนกันเลยนะครับ อ่า แล้วก็ทรงโค้งที่ใกล้เคียงกันมาก เขาเรียกว่า rocker ของทาง Zero เอ็กซ์ วัน แล้วก็ Mach X สอง เนี่ยก็จะใกล้เคียงกันนะครับ Mach X สอง นะ ดูนี่ แทบจะเหมือนกันเลยนะ แทบจะเหมือนกันเลยนะ เอาโซอาจจะมีเฉือนนิดนึงนะ ตรงนี้อาจจะมีเฉือนนิดนึงเหมือนตรงนี้นะ อาจจะมีนะ แล้วก็แผ่น plate ที่อยู่ด้านในนะครับ ก็จะเป็น wing plate เหมือนกันนะครับ ของ Zero เอ็กซ์ วัน เนี่ยจะเป็น wing wing คาร์บอนนะ wing คาร์บอนเนี่ยจะยื่นจะโชว์ให้เห็นถึงตรงนี้ด้านข้างแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งใน Mach X สอง ก็เช่นเดียวกันเห็นไหมสีเขียวอ่อนๆนะเออเป็นแรงบันดาลใจนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเอาสองคู่นี้มาจับคู่อันนี้คู่นี้ใส่ซ้อม คู่นี้ใส่แข่งนะครับ อ่ะโอเค เรียบร้อย เออเราลืมนะลืมว่า insole ถอดได้ไหม เดี๋ยวเพื่อนๆถามอีกอ่ะ insole ถอดได้นะครับ ถอดได้ ถอดแล้ว แล้วรุ่นแรกล่ะ ถอดได้ไหมอ่ารุ่นแรกก็ถอดได้เหมือนกัน โอเคนะครับ เดี๋ยวไปฟังความคิดเห็นของผมนะครับ หลังจากที่ทดสอบทดลองใส่รองเท้าคู่นี้ Mach X สอง นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างครับผม เชิญครับโอเคนะครับเพื่อนๆครับมาแล้วเรียบร้อย HOKA Mach X สอง นะครับ ตัวของ Mach X สอง ในรุ่นนี้เนี่ยที่มีการปรับโฉมไปพอสมควรทีเดียวนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสูงของโฟมนะครับ การดีไซน์ตัว rocker นะ ยังไม่ได้เทียบกันนะครับกับรุ่นหนึ่งเป็นยังไงบ้าง แต่เอา feeling ของรุ่น สอง ก่อนละกันนะครับเพื่อนๆครับ การสวมใส่ใส่สบายนะครับ หน้าเท้าเนี่ยคู่นี้เนี่ยจริงๆเนี่ยนะครับผมใส่ตรงไซส์ปกติ สิบ ยู เอส นะครับ แต่ตอนที่ใส่เข้าไปเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันไม่ได้กว้างเช่นเดียวกับพวก HOKA รุ่นอื่นๆ คือมาตรฐานของ HOKA เนี่ยหน้าเท้ามันจะกว้างกว่าปกติกว่าแบรนด์อื่นๆอยู่แล้วนะครับ พอสมควรนะฮะ ซึ่ง เอ่อถ้าเราผมเป็นคนหน้าเท้าปกติเลยหน้าเท้าผมไม่ได้กว้างนะพอใส่เข้าไปใน HOKA เนี่ยมันก็รู้สึกว่าเออเราสามารถขยับนิ้วเท้าได้แบบอิสระมากอ่ะแล้วก็รู้สึกว่า toe box มันกว้างมากอะไรเงี้ยครับโอ้โถงอ่ะนะแต่พอมารุ่นนี้เนี่ย Mach X สอง เนี่ยครับผมยังใส่ตรงไซส์เลือกตรงไซส์เหมือนเดิมนะครับแต่รู้สึกว่าครั้งนี้เนี่ยบริเวณข้างๆเท้ามันบีบเข้ามาหน่อยนะเออบริเวณหน้าเท้าข้างๆบริเวณนิ้วโป้งนิ้วนะนิ้วก้อยเนี่ยรู้สึกว่ามันกระชับเข้ามามากขึ้นนะครับเพราะว่าทรงของรองเท้าผมดูแล้วมันก็จะเรียวขึ้นด้วยนะฮะก็รุ่นนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากจะลองแนะนำว่าถ้าเกิดใครเป็นคนเท้าหน้ากว้างก็ต้องเผื่อไปเลยเผื่อเลยนะครับส่วนใครที่ปกติใส่เท้าปกติอยู่แล้วนะครับแล้วไปลองเนี่ยถ้าลองคู่นี้แล้วรู้สึกกระชับเกินไปก็อาจจะเผื่อไซส์ไปก็ได้บวกสักจุดห้าก็น่าจะโอเคแต่ก็ต้องระวังถ้าเกิดมันเหลือมันเผื่อแล้วข้างหน้ามันเหลือเยอะเกินไปมันก็จะวิ่งไม่สนุกนะครับอ่ะทีนี้เรื่องทรงของรองเท้านะครับเพราะนั้นคู่นี้เนี่ยใส่ตรงไซส์ยังพอได้อยู่นะเออแต่ถ้าเกิดว่าใส่แล้วรู้สึกอึดอัดก็แนะนำให้เผื่อกันใครเท้าหน้ากว้างนะครับเผื่อไปเลยนะครับน่าจะดีกว่าเวลาวิ่งนะครับส้นเท้าหลุดไหมไม่หลุดกระชับติดเท้าดีนะครับตัวโฟมที่บุมากระชับบริเวณส้นเท้าได้ตลอดเราวิ่งแล้วรองเท้าติดเท้าเราตลอดทางไม่ว่าจะวิ่ง pace ความเร็วประมาณสัก pace ห้าเนี่ยก็ยังไปได้อยู่นะครับไม่มีปัญหามัดเชือกถึง runner loop แล้วก็โอเคกระชับดีทุกอย่างนะครับการระบายความร้อนก็ถือว่าทำได้ดีนะครับคือผมก็ยังโชคดีที่ <laughs> จะบอกว่ายังอธิบายมากไม่ได้เพราะทุกครั้งที่ใส่คู่นี้วิ่งเนี่ยอากาศก็จะดี หรือไม่ก็วันนี้ไม่มีแดดนะครับส่วนวันที่ใส่วิ่งวันอื่นก็จะวิ่งในช่วงเช้ามากอะไรเงี้ยก็จะไม่ค่อยมีไม่มีแดดเอออากาศมันก็ยังไม่ได้ร้อนมากนะครับก็ยังไม่ได้รู้สึกว่ามันมันจะระบายความร้อนขนาดไหนคือยังใส่แล้วยังโอเคอยู่อ่ะมันรู้สึกไม่ได้อบร้อนอ่ะตอนนี้นะครับก็วิ่งมาทุกครั้งที่ใส่ก็จะประมาณชั่วโมงหนึ่งก็จะไม่รู้สึกอบร้อนนะครับแต่ก็บรรยากาศมันเป็นแบบนี้ด้วยแหละนะแต่ upper เนี่ยโปร่งจริงโปร่งมากนะครับแล้วก็รู้สึกได้เลยว่ามันระบายอากาศได้ดีมากนะครับโอเคทีนี้เรามาต่อที่การยืนยืนอยู่บนรองเท้าเป็นยังไงบ้างนะครับความมั่นคงในการยืนเวลาที่เรายืนเอ่อไม่มีความรู้สึกดันอุ้งเท้านะครับยืนได้เต็มๆนะครับรองเท้าแม้ว่าทรงมันจะเรียวแคบแต่บริเวณกลางเท้าเนี่ยก็ยังกว้างอยู่พอที่จะยืนได้แบบเต็มๆสบายๆไม่มีปัญหาอ่ะมาที่ตัวโฟมบ้างโฟมโฟมสองชั้นครั้งนี้เนี่ยความหนาของโฟมสูงขึ้นมากกว่าเดิมนะครับสิ่งที่สัมผัสได้ก็คือเอารุ่นสองก่อนนะผมรู้สึกว่ามันมีความนุ่ม นุ่มเด้งเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ โฟมเนี่ยมากกว่าเดิมไหมเดี๋ยวขอไปเปรียบเทียบแต่ตอนนี้เรารู้สึกว่ามันมีความรู้สึกนุ่มแล้วก็เด้งอย่างชัดเจนมากๆนะ แล้วก็ถัดมาก็คือความมั่นคงแน่นอนพอโฟมมันสูงขึ้นความมั่นคงก็จะลดน้อยลงนะครับ คู่นี้เนี่ยตอนที่ผมใส่วิ่งนะครับเพื่อนๆครับ เวลาที่วิ่งถ้าวิ่งประมาณสักเพจเจ็ด เจ็ดกับแปดที่วิ่งช้าๆเนี่ยไม่ได้วิ่งเร็วเนี่ยนะครับ มันจะรู้สึกว่า มัน control ค่อนข้างยากหน่อยนึงอ่ะเออ จะรู้สึกแบบมันจะไม่มั่นคงไม่ stable เท่าไหร่นะครับแต่พอเราขยับความเร็วขึ้นนะครับขึ้นหกแล้วก็ไปถึงห้าไปปลายห้ากลางเนี่ยนะครับจะรู้สึกว่า มันโอเคขึ้น เวลาเพราะเราอาจจะไม่ได้แช่เท้าแล้วเราวิ่งลงเท้าแล้วก็ไปไปแบบนี้ครับมันก็จะรู้สึกโอเคขึ้นความมั่นคงก็ ดีขึ้นกว่าการวิ่งช้าๆนะ เรื่องการตอบสนอง ก็ชัดเจนนะมีมีการตอบสนองที่แบบรับรู้ได้นะครับว่าเออคู่นี้มันมีการตอบสนองเพิ่มเข้ามานะครับเพราะว่าโฟม พี อี บี เอ ที่อยู่ชั้นลอยเนี่ยมันก็ช่วยเรื่องความความเด้งนะฮะส่วนแผ่น พี แบ็ก นะครับ มีความมั่นคงที่ช่วยแน่นอนไม่งั้นผมว่าคู่นี้น่าจะ น่าจะ control ยากกว่านี้แล้วก็ตอบสนองก็พอมาในระดับหนึ่งมีพอ ใช้คำว่ามีพอในระดับหนึ่งที่พอรับรู้ได้ว่าอ่ะมันก็ช่วยด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ก็ถือเป็น feeling ที่มีความนุ่มนะครับมีการตอบสนองที่ดี ชัดเจนนะครับว่ามีแน่ๆครับ นี่ทั้งหมดนี่ก็คือความคิดเห็นกับรุ่นที่สองรุ่นนี้นะครับ HOKA Mach X ทู เดี๋ยวลองเปรียบเทียบกับรุ่นหนึ่งก่อนอยากรู้ว่าเทียบกับรุ่นหนึ่งแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมโอเคไป มาครับทีนี้ได้เวลาเทียบแล้ว ว่ารุ่นหนึ่งกับรุ่นสอง Mach เอ็กซ์ หนึ่งกับ Mach เอ็กซ์ สอง ต่างกันยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดเปรียบเทียบกันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับรุ่นที่หนึ่งกับรุ่นที่สองนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ HOKA Mach X ในรุ่นที่หนึ่งเนี่ย feeling ของตัวโฟมเนี่ยครับเพื่อนๆครับ ความชัดเจนคือเดิมเนี่ยมันมีความแน่นนะครับแล้วก็มีความนุ่มซ่อนอยู่ชั้นบน อันนี้คือรุ่นที่หนึ่งนะแต่พอรุ่นที่สองเนี่ย มันมีความนุ่มที่เติมเข้ามาเยอะมากเติมเข้ามาอย่างชัดเจนมากนะครับแล้วก็การตอบสนองเนี่ยผม สัมผัสได้ว่ารุ่นที่สองเนี่ย มันมี มากขึ้นกว่าเดิมในรุ่นแรกนะครับอาจจะมีการปรับจูนโฟมมาใหม่นะฮะตัว พี อี บี เอ ที่อยู่ชั้นบนชั้นลอยอะนะแล้วก็ความหนาของโฟมที่เพิ่มขึ้นซึ่งแน่นอนมันแลกมากับความมั่นคงที่จางไปนะครับในรุ่นที่สองเนี่ยความมั่นคงก็จะน้อยลงลดถอยลงถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นแรกนะตอนนี้ผมใส่สองข้างคนละข้างกันเลยนะครับก็เลยสัมผัสได้ชัดเจนว่า feeling ของโฟมนั้นต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ ถ้าพูดถึงการใช้งานบ้างนะครับพอพูดถึงการใช้งานเนี่ยพอเรารู้แล้วว่าสองคู่นี้ต่างกันแล้ว ดีไซน์การออกแบบที่ได้ inspire มาจาก Zero เอ็กซ์ วัน ทำให้ Mach X สอง เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นรองเท้าที่เอาไว้ใช้จับคู่กับ Zero เอ็กซ์ วัน ในการซ้อมคุณใช้ Mach X สอง และคุณก็ใช้ Zero เอ็กซ์ วัน ในการแข่งขันนะครับจับคู่กันแบบนี้ ส่วน Rocket X สอง เนี่ยที่เป็นตัวซิ่งปี๊ดป๊าดทำความเร็วเนี่ยผมว่าก็จับคู่กับ Mach หก ได้นะเพราะ Mach หก เนี่ยมาเป็นประเภทแบบรองเท้าพื้นบางหน่อยนะครับแล้วก็โฟมชั้นเดียวนะแล้วก็มีน้ำหนักที่เบานะครับผมว่าเขาน่าจะจับ สอง อันนั้นนะคู่กัน Mach หก กับ Rocket X สอง ส่วน Mach X สอง เนี่ยก็ให้คู่กับ Zero เอ็กซ์ วัน ถ้าเทียบกันแล้ว feeling เนี่ยเปลี่ยนไปเยอะในการวิ่งนะครับ เพราะว่า Mach เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ยเหมือนเป็นรองเท้าที่เน้นทำความเร็ว เน้นซ้อมทำความเร็ว tempo นะครับ ลง interval เพราะว่าโฟมเนี่ยมันค่อนข้าง firm แน่น แล้วก็ตอบสนองได้พอสมควรนะครับ ก็เหมาะสำหรับการใส่ในการซ้อม tempo ในการซ้อมพวก interval อะไรพวกนี้มากกว่านะครับ Mach X สอง เนี่ยครับเพื่อนๆครับ ผมว่ามันเหมาะกับการซ้อมแบบระยะไกลเหมือนกับ Zero เอ็กซ์ วัน อ่ะคุณอาจจะใส่ในวันที่เป็น easy day ก็ได้ แต่จริงๆ easy นะ วิ่งช้าๆเนี่ยไม่สนุกนะครับ อย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกเลย ตอนที่ใส่วิ่งช้าๆเนี่ยไม่รู้สึกสนุกเลย ถ้าวิ่งแบบทำความเร็วขึ้นมาหน่อย เช่นสักประมาณ tempo อะไรเงี้ยผมว่าจะสนุกกว่า เพราะนั้น Mach X สอง เนี่ยเหมาะกับการใส่พวก tempo หรือว่า long run ที่ keep pace รักษา pace ให้คงที่วิ่งแบบทางไกลอะฮะ คือใช้เหมือนใช้ซ้อม long run แล้วก็เอา Zero เอ็กซ์ วัน ไปใส่วันแข่งอะไรประมาณนี้ ผมคิดว่าวัตถุประสงค์เขาน่าจะเป็นแบบนั้น มันน่าจะเหมาะกับการใช้งานแบบนั้นมากกว่านะครับ เพราะว่าถ้าจะเอาไปซ้อม interval training เนี่ย Mach X สอง เนี่ยครับ มันสูงไปหน่อย โฟมมันสูงไปนิดนึง แล้วก็ความมั่นคงมันน้อย ผมว่ามันวิ่งลำบาก แล้วก็ทำความเร็วมันมันมีคู่อื่นที่ดีกว่า <laughs> นะ เอออาจจะไปใช้พวก Mach หก อะไรพวกนี้ก็ได้น่าจะดีกว่านะครับ หรือจะเป็น Mach X หนึ่ง ก็ได้นะ เพราะนั้นถ้าตอนนี้เนี่ย Mach X สอง เนี่ยเหมาะกับใครเนี่ยครับก็คือใครที่อยากได้รองเท้าจับคู่กับ Zero เอ็กซ์ วัน อืมเอาไปซ้อมพวกแบบ Tempo นะ แล้วก็ซ้อมแบบ long run วิ่งระยะไกลนะครับ รักษา pace คงที่แบบนี้ไม่ต้องกดไม่ต้องแบบซิ่งมากนักนะครับ ก็ Mach X สอง เนี่ยน่าจะตอบโจทย์ ส่วนใครที่อยากได้รองเท้าแบบซ้อม Tempo ซ้อม Interval ด้วยพวกนี้ผมว่า Mach หก น่าจะดีกว่า หรือจะเป็น Rocket X ก็ได้นะ เพราะพวกนี้มันกดแล้วมากดแล้วมาตลอดแบบนี้นะครับ เออว่าน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือความคิดเห็นของผมนะครับ หลังจากที่ได้ทดลองใส่ Mach X สอง แล้วก็เปรียบเทียบกันกับ Mach X ในรุ่นที่ หนึ่ง ด้วยครับผม กลับมาที่สตูดิโอของเรานะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับ Mach X สอง นะครับ Mach X สอง <laughs> ส้นเท้านะครับสูงอยู่ที่ สี่สิบสี่มิลลิเมตรนะครับ หน้าเท้าสูงที่ สามสิบเก้า มิลนะครับ drop อยู่ที่ ห้า นะครับ น้ำหนักคู่นี้ สิบ ยู เอส อยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้า กรัม อ้าว เมื่อกี้ก็ลืมบอกไปเลย ถ้าเทียบกันแล้วกับ Mach X หนึ่ง Mach X หนึ่ง น้ำหนักจะลดลงไปประมาณ สิบ กรัมนะครับ เออ นี่โฟมหนาขึ้นนะ โฟมหนาขึ้นทั้งหมดเลย แล้วน้ำหนักหายไปประมาณ สิบ กรัมด้วยนะครับ แหม ถือว่าทำออกมาได้ดีทีเดียวนะครับ อาจจะมีการปรับตัวหน้าผ้านี่แหละ ทำให้น้ำหนักมันลดลงไปเยอะทีเดียวนะฮะ โอเค ราคาขายคู่นี้นะครับ Mach X สอง นะครับ อยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ซื้อได้ที่ HOKA Store สาม สาขา Central World Emporium แล้วก็ Mega บางนาแล้วครับ หรือไปที่ Rev Runner ทุกสาขาก็น่าจะมีนะ น่าจะมีนะครับ ก็ลองเช็คดูแล้วกัน ลองสอบถามทาง Rev Runner ดู หรือว่าที่ HOKA HOKA มีแน่นอน สาม ที่ที่ผมไปถ่ายคลิปล่าสุดแนะนำรองเท้าก็คือ HOKA สาขา Emporium นะครับ แล้วก็มีเครื่อง Safe Size ด้วยนะ สามารถเข้าไปวัดได้ด้วยนะครับ เข้าไปวัดเท้าของเรา ให้เครื่องมันวิเคราะห์ออกมาว่าเท้าของเราเนี่ยมันเหมาะกับ HOKA รุ่นไหน เข้าไปดูได้เลยครับ อ่ะ สุดท้ายนะครับเพื่อนๆครับ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับรองเท้าคู่นี้ HOKA Mach X สอง ครับ มันเป็น Super Trainer แล้วหรือยังครับ หรือมันยังเป็น Lightweight Daily Trainer อยู่เหมือนที่เคยเป็นมาในรุ่นแรกนะครับ ช่วยคอมเมนต์บอกกันมาพูดคุยกันนะครับ ผมเปิดห้องไลน์กลุ่มเอาไว้ด้วยเป็น community เล็กๆ ที่จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของรองเท้า เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใน description เข้าไปคุยกันในนั้นได้นะครับ เผื่อบางทีผมไม่ว่างเข้ามาตอบใน YouTube ก็ไปถามผมในนั้นได้ แล้วก็ในนั้นก็จะมีเพื่อนๆอีกหลายคนนะครับ ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเลยนะ หลายคนที่เก่งกว่าผมอีกนะ คอยมาพูดคุยแล้วก็ตอบคำถามเกี่ยวกับรองเท้าวิ่งให้กับเพื่อนๆนะครับ ผมเชิญเข้า community ของเรากันนะครับ และบอกเพื่อนๆเสมอๆว่าไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่ดีที่สุด รวมไปถึงทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะ แต่จะมีรองเท้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณนะครับ ค้นหามันให้เจอ วันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ